สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะวันนี้เราก็อยู่กับ aion สอง กันนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะหากเล่นเกมแล้ว lag หรือว่าอยากต้องการจะมุดเกมแล้วเราก็ขออนุญาตขออนุญาตแนะนำ lagofast นะคะ โปรแกรมช่วยมุดหรือว่าลด ping ให้คุณใช้งานง่ายสะดวกนิดเดียวแถมมีแปลไทยให้ด้วยนะคะ เดือนหนึ่งก็แค่ไม่กี่บาทเอง ถ้าหากใครสนใจก็โหลด lagofast ได้เลยนะคะ ใส่โค้ดแม่บ้านได้เลยนะคะ ได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เอาล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่บ้านก็จะมาทำคลิปเอ่อสิ่งที่มือใหม่ควรจะรู้เบื้องต้นนะคะ โดยที่บางอย่างแม่บ้านเองก็ไม่รู้เหมือนกันเออจนแบบว่าเพื่อนในกิลด์เขามาช่วยกันเนี่ยซึ่งขอขอขออนุญาตขอบคุณเพื่อนในกิลด์ด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะแม่บ้านก็จะพามาทำความรู้จักเอ่อระบบเบื้องต้นนะคะ สิ่งที่ควรต้องรู้นะคะ มือใหม่ควรจะต้องรู้นะคะเผื่อจะได้เป็นแบบว่าตัวช่วยนะคะสำหรับเอ่อใครหลายๆคนในการเลเวลทำ quest หรืออะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าอันพวกเนี้ยแม่บ้านเองก็พลาดไปเหมือนกันเนาะก็เล่นมาจนเวลสี่ห้าแล้วฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันผ่านมาได้ยังไงอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยอย่างแรกนะคะก็คือ skill กับเอ่อ Daevanion นะคะนั่นก็คือตัว K กับตัว U นั่นเองซึ่งเอ่อเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skill กันก่อนนะคะ skill นะคะมันจะมี special เอ่ออะไรนะ specialty ด้วยนะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะปลดล็อกตอนเลเวลแปดกับสิบสองเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเออแล้วก็มีตอนเลเวลยี่สิบด้วยแต่เลเวลยี่สิบเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากอยู่เอาแบบเบื้องต้นก่อนอันนี้เราอยู่กันเบื้องต้นก็จะเป็นแปดกับสิบสองนะคะซึ่งทีเนี้ยอันเนี้ยเมื่อเรา skill เราอะเลเวลถึงแปดและสิบสองแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูอันที่มันไม่ถึงเห็นปะมันจะล็อกอยู่เนาะอ่าเห็นไหมแล้วก็เนี่ยมันจะมีบอกด้วยว่าถ้าเกิดเลเวลแปดแล้วมันจะมีอะไรปลดล็อกให้เราบ้างนะคะมันก็จะเป็นหินกลมๆไม่ใช่หินสามเหลี่ยมหน้าตาแบบนี้ซึ่งเราสามารถเลือกที่จะใส่อะไรก็ได้นะคะตามความเหมาะสมของแต่ละคนหรือจะจัดยังไงก็ว่ากันไปนะคะอย่างอันเนี้ยของแม่บ้านนะคะเป็น cleric เนาะ skill นี้เนี่ยเอ่อตอนนี้แม่บ้านเลือกใส่เป็นเอ่อลด เอ็ม พี นะคะก็คือใช้ เอ็ม พี น้อยลงอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก็จะมีของ skill อื่นอีกอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบปรับแม่บ้านก็เลือกใส่เป็นปรับให้เป็นแบบโจมตีหมู่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ speed ยิงเร็วขึ้นอืมอันนี้แต่ละคนก็จะใส่ไม่เหมือนกันนะคะซึ่งก็ไปดูได้เลยนะคะใน skill ของตัวเองอะค่ะว่ามีอะไรให้เราบ้างเมื่อถึงเวลแปดและสิบสองแล้วนะคะเราจะใส่อะไรดีหรือว่าจะปรับเป็นยังไงนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาใส่กันด้วยนะเพราะว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆนะคะสำหรับอันนี้เนาะโอเคทีนี้ต่อไปนะคะเอ่อ U ไม่ใช่ U เออตัว U ถูกแล้ว <laughs> ต้องบอกว่า Daevanion นะคะ Daevanion เนี่ยมันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ช่วยมาอัพ status ให้เราและ skill ของเรานะคะเพราะว่านี่ดูมันก็จะเป็นเนี่ยปะมันมีบวกเลือดบวก เอ็ม พี บวก Attack Bonus อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มันจะมีช่องบางคนก็เรียกว่า rune เนาะเอาเรียก rune นี่แหละจะได้ไม่งง ซึ่งบางอันนะคะ เอ่อ เนี่ยบางอันอ่ะมันก็จะเป็นการเหมือนกับ up level skill ของ passive skill แล้วก็ active skill ของเรานะคะ ทีนี้ Daevanion เนี่ยมันจะได้มาจากเอ่อสองช่องทางนะคะ ก็คือจากดันอะไรเอ่ยนะคะ แบบนี้ อืม ดันอะไรเอ่ยนี้ กับเอ่อ quest รองนั่นเองนะคะ quest เขียวอ่ะ อืมเดี๋ยวเปิด quest เขียวให้ดูแม่บ้านทำไม่ครบ อุ๊ยขอโทษกดผิดอัน quest เขียวนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ยมันจะได้อันนี้มาเนาะ ซึ่งหน้านี้มาอย่าลืมกดใช้นะทุกคนจาก quest เขียวแล้วก็ดันอะไรเอ่ยนะคะย้ำอีกทีนึง ดันอะไรเอ่ยเนี่ยถ้าจะถามว่าลงตอนไหนอะแล้วแต่นะ แต่ว่าคือถ้าจะให้ดีอะก็ทำคู่ quest หลักไปด้วยเนาะ ก็คือวิ่ง quest หลักไปถ้าเจอก็เข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเอาตามตรงดันเนี้ยไม่ว่าเราจะเลเวลเท่าไหร่อะค่ะ มอนตามเลเวลเราอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นต่อให้เราเลเวลสี่ห้าแล้วยังไงก็กลับมาเก็บทีหลังมามอนมันก็เวลเท่าเราอยู่ดีอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ว่ามันจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ลองเคลียร์กันดูเนาะแม่บ้านยังเคลียร์ไม่ครบเลยนะคะ ตอนนี้โอเค ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องไปลองเลือกดูนะคะ ในระบบตอนนี้ยังคงแบบต้องดูเอง ต้องจำชื่อ skill เองนิดนึงเนาะ อันนี้ก็บางก็อัพไปมันมีหลายหน้ามาก แล้วก็มีค่าข้างหลังอีกตอนนี้ยังอัพไม่ครบนะคะ เพราะว่าแต้มมีประมาณนี้ ก็ต้องไปไล่เก็บไล่อะไรกันด้วยนะคะ อือฮึ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็เอ่อเดแต้ม Daevanion ได้จากการเก็บขนนกด้วยนะ ซึ่งเอาขนนกอะค่ะ ขนนกอะตาม map ต่างๆนะคะ เออใครเคยเห็นเนี่ย มันจะมีขนนกอยู่เนาะ เราก็ไปเก็บนะคะ ซึ่งเออเดี๋ยวแม่บ้านจะแปะตำเอ่อตำแหน่งอะไรไว้ให้เนาะ ทีนี้พอเราเก็บขนนกแล้วเราก็มาเอามาอัพที่เสานะคะ ก็จะได้รับแต้ม Daevanion ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งขนนกเนี่ยมันก็จะมีให้เรื่องใบบวกสร้อยอัพ stat นู่นนี่นั่นอะไรอีกนะคะ ซึ่งคือเอาไปง่ายคือขนนกอะเก็บซะเถิดนะ เออไปเก็บกัน เพราะอันนี้แม่บ้านก็ยังเก็บไม่ครบนะคะ แต่ก็แนะนำว่าต้องไปเก็บนะคะ เรามาอัพตามเสานะคะ ถ้าถามว่าเสาไหนคืออันนี้มันจะมีอยู่ตอนนี้มีอยู่สองตำแหน่งนะคะแม่บ้านอยู่ฝั่งเทพเนาะ แต่ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เสาแบบนี้ เออ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องประดับเบื้องต้นนะคะ ซึ่งประดับเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีเอ่อ amulet นะคะ ทุกคน เดี๋ยวกดตัว ไอ ก่อน amulet อันนี้เด้อ มันจะเป็นเอ่อเรียกว่าเครื่องรางนะคะ ซึ่งเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะบวก damage ให้เราด้วยนะคะ ซึ่งมันดีมาก ซึ่งอันเนี้ยก็รู้สึกว่าจะได้ฟรีมาจาก quest นะคะ แต่แม่บ้านจำไม่ได้ว่า quest ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเอ่อเราสามารถเอาไปต่อยอดเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นสีทองได้ด้วยนะคะ ซึ่งเอ่อเราเนี่ยจะต้องมีใบบวกมันก่อน ซึ่งก็ใบบวกอะค่ะ มันก็จะได้รับจากการที่ไปลงเอ่อแคมป์สีฟ้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีจากการเก็บขนนกด้วยนะ ใช่ ซึ่งถ้าเกิดใครงงว่าอ้าวแล้วเอ๊ะดันแคมป์คืออะไร เดี๋ยวแป๊บนึงหาให้เจอให้ดูก่อน คือเราอ่ะมีดันอะไรเอ่ยใช่ไหมคะนี่ดันแคมป์อันนี้แม่บ้านไม่ได้เข้าอ่ะนี่มันจะมีดันแคมป์ไฟแบบนี้นะคะด้วยนะเอออันนี้ก็ต้องไปเก็บเหมือนกันเพื่อเอามาอัพอะไรพวกนี้แหละแม่บ้านยังไม่ได้อัพเลยต้องบอกว่าเพิ่งรู้เนี่ยไม่งั้นฉันก็ตีมอนโหดไปนานแหละ <laughs> ลำบากมาตั้งนานสรุป <laughs> อ่ะ ซึ่งมันก็จะมีสองอันนะคะขออนุญาตพูดพ่วงไปเลยนะคะกับเข็มขัดด้วยสำหรับเข็มขัดเนี่ยจะเป็นในเรื่อง stat ของการทำให้เราถึกขึ้นอ่า amulet เนี่ยหรือว่าเครื่องรางนะคะจะเป็นอะไรที่ทำให้ตีมอนได้ดีขึ้นแรงขึ้นนะคะส่วนเอ่อเข็มขัดนะคะหรือว่า belt เนี่ยจะช่วยในเรื่องของ เอ่อเลือดเยอะขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วมันถ้าเกิดเราบวกสิบแล้วอะไรแล้วเราจะไปต่อยังไงนะคะกด อี เอ็กซ์ ซี นะคะไปที่ Substation Mob อันนี้นะไม่แน่ใจปลดล็อกเลเวลเท่าไหร่นะอืมแต่ว่านั่นแหละเพราะว่าจำไม่ได้แล้วขออภัยด้วยแต่ว่าถ้าใครเวลสี่ห้าหรืออะไรแล้วมันปลดให้หมดแล้วแหละทำ quest หลักไปเรื่อยๆนะคะนี่เห็นไหม เนี่ยก็คือเอา Noble Belt นะคะเวลสิบนะคะสีเขียวอะเวลสิบเนี่ยเอามาอัปเกรดเป็นสีฟ้าได้เลยป่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ Success Chance หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็สามารถเนี่ยเราก็ตีบวกเอ่อเข็มขัดน้ำเงินนะคะให้เป็นบวกสิบซะ แล้วก็มาอัปเกรดเป็นสีทองได้เลยนะคะก็จะได้ทุกคนเลยอันนี้ก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งเนาะซึ่งเดี๋ยวเปิด stat ให้ดูนะคะว่ามันดียังไงนี่เห็นไหมได้เลือดได้เอ่อ regen นะคะแล้วก็ได้ defense ด้วยเห็นปะคือดีมากๆนะคะอันนี้ก็คือทุกคนควรจะทำควรจะมีมันเหมือนเป็นแจกให้อ่ะเนาะอ่ะส่วนอันนี้เป็นตีมอนเนาะสำหรับเครื่องรางนะคะหรือ amulet ที่พูดถึงเมื่อกี้เห็นปะอันนี้คือสีน้ำเงินถ้าเป็นสีทองก็นี่เห็นปะจะช่วยตีมอนให้ได้แรงยิ่งขึ้นดีขึ้นไปอีกนะคะก็ประมาณนี้นะถ้ายังไงก็อย่าลืมไปอัพกันด้วยเนาะเดี๋ยวไปบ้านก็จะต้องอัพของตัวเองเหมือนกัน คือแอบงอนเพื่อนนิดหน่อยเพิ่งมาบอก <laughs> แล้วไม่รู้ไงก็เลยไม่ได้อัพเลยนะคะทุกคนก็คือแบบเออไม่เป็นไรตอนนี้รู้แล้ว โอเคทีนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมเข็มขัดนิดนึงนะคะเข็มขัดฟ้าเนี่ยบางคนอาจจะแบบบวกได้แค่ถึงบวกห้าไม่ต้องตกใจไปนะคะคือเกมนี้มันจะมีเรื่องของการระบบ Space Time Rift ด้วยก็คืออย่างที่เรารู้กันนะคะก็คือ aion สอง มีสองฝั่งเนาะระหว่างฝั่ง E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 lios กับ Asmodean หรือว่าเทพกับมารนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเออมันก็จะมีความแบบบังคับให้เราก็ต้องไปทำ quest Space Time Rift เหมือนกัน quest มันก็จะโผล่มาเป็น quest เอ่อเขียวเนี่ยแหละซึ่งเราก็จะต้อง ไป ถ้าพูดตามตรงนะคะมันจะมีเดี๋ยวแปะเวลาของเวลาไทยให้เนาะก็จะมีช่วงตีหนึ่งเอ่อตีหนึ่งตีห้าเก้าโมงเช้าบ่ายโมงห้าโมงเย็นแล้วก็สามทุ่มนะคะ มันก็จะมี Space Time Rift โผล่มาแบบหนึ่งแม่บ้านจิ้มผิดอีกมันจะมาอยู่โซนเนี้ยอืมเราก็จะต้องเข้าไปนะคะแล้วมันก็จะพาเรา warp ไปอยู่ฝั่งมารนะคะซึ่งในปัจจุบันตอนเนี้ยคือจะไปเนี่ยจะต้องเลเวลสี่ห้าก่อนแล้วก็ มีเวลาเข้าไปอยู่หนึ่งชั่วโมงนะคะจำกัดสองร้อยคนนะคะต่อรอบนะคะ ก็คือเราจะไปเราไปทำ quest กันแต่ว่าเราก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าฝั่งมาเขาอาจจะมาตีเราได้อะไรได้นะคะ ทีนี้เอ่อทำไมเราถึงควรไปนะคะหนึ่งคือคุณควรจะต้องทำ quest เขียวนะคะ Space Time Rift นะคะ นี่แม่บ้านทำไม่ครบเลยเอากดผิดอีกแหละ <laughs> ไปติดเกมอื่นไหมนะกด L เป็น quest อะเออเกมนี้ต้องกด J นะคะอ่าเดี๋ยวแม่บ้านให้ดูแป๊บนึง Space Time Rift ของแม่บ้านอยู่ไหนนี่เห็นปะมันได้แต้ม Daevanion ด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยได้เนี่ยต้าน Abyss Point ได้นี่นู่นนั่นนะคะ ควรยังไงก็ควรไปทำเนาะแล้วก็เวลาเราข้ามไปฝั่งนู้นแล้วอะนะคะ มันก็จะมีเรื่องของดันอะไรเอ่ยอีกด้วยนะคะ หรือว่าเป็นมีพวกเอ่อขนนกหรืออะไรเงี้ยอืม อืม แต่ขนนกอ่ะไม่ต้องเก็บก็ได้นะ แค่ฝังเทพก็เยอะแล้ว แต่ถ้าเจอก็จะเก็บก็แล้วแต่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็ต้องควรไปลงดันอะไรเอ่ยฝั่งนู้นเนาะเพื่อเอาเอ่อ Daevanion หรืออะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือยังไงก็ควรลงแหละ ก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะทุกคน โอเค ควรจะเลเวลก่อน หรือว่าทำ quest ก่อน หรือทำขนนกก่อน อืม อันเนี้ยเอาตามตรงนะคะ ต้องบอกว่าแล้วแต่นะคะ แต่สิ่งแรกที่ทุกคนควรโฟกัสก็คือ quest หลักนะคะ เพราะว่า quest หลักสีเหลืองของทุกคนเนี่ย มันจะเป็นการปลดล็อกระบบของเกมทั้งหมดนะคะ แล้วก็บางครั้งจะมีการสอนนู่นสอนนี่ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าให้แม่บ้านนะแนะนำตามจริงนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ทำ quest หลักไปเรื่อยๆนะคะ ควบคู่กับ quest เขียวไปด้วย แล้วก็ควบคู่กับการลงดันอะไรเอ่ยไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไปด้วยกันได้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดใครจะทำแต่ quest หลักอย่างเดียว แล้วค่อยมาเก็บ quest เขียวตามเลเวลอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยมาเก็บดันอะไรเอ่ยทีหลังมันก็ย่อมได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามว่าควรจะเวลก่อนไหมหรืออะไรก่อนนี่มันแล้วแต่เนาะเพราะว่าแต่ว่ายังไงอ่ะคือทุกคนควรจะทำ quest หลักก่อนนะคะ quest สีเหลืองสีทองเนี่ยควรจะโฟกัสตรงนี้ก่อน แล้วก็อย่างอื่นอ่ะก็คือถ้าเดินผ่านวิ่งผ่านเจอขนนกเจอดันอะไรเอ่ยเจออะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งเข้าไปทำด้วยก็ดีนะคะ อันนี้ก็ลองวางแผนดูนะคะว่าจะยังไงเนาะอืมโอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างคะคำแนะนำสำหรับมือใหม่ก็หวังว่าเออจะช่วยให้ทุกคนนะคะ หายงงหรือว่าหวังว่าจะช่วยให้ทุกคนสามารถเออเล่นตัวละครตัวเองได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ในเบื้องต้นเนาะโอเค เดี๋ยวถ้ายังไงมีคลิปอะไรใหม่ๆแม่ก็จะพยายามไล่ทำมาเรื่อยๆนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคนนะ ถ้ายังไงวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย